พระธาตุคงคามหาเจดีย์ปีชาประภากร ปาด อะไรสอน นินอนุสรณ์ เจดีย์กลางน้ำอุโบสถกลางน้ำวัดหงษ์ทอง วันนี้คุณป้าขาเลาะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะ แล้วก่อนชมคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไปชมบรรยากาศวัดหงษ์ทองกันจ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่องคุณป้าขาเลาะ วันนี้คุณป้าพามา เลาะที่วัดหงษ์ทอง อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา นะคะ วัดนี้ก็จะมีอุโบสถกลางน้ำค่ะ อันนี้คือทะเลนะคุณผู้ชมนะ อันนี้คือทะเล วัดนี้ก็จะอยู่ตั้งอยู่กลางทะเล เขามี บวชชีบวชเนกขัมมะนะ แต่ไม่รู้ตอนนี้เขารับเปล่านะ เพราะว่าตั้งแต่มีโควิด ป้าก็ไม่ได้มา เพิ่งจะเคยมา นี่เป็น พระราถวายสังฆทาน แต่ก่อนป้ามาตอนเนี้ย เป็นสะพานไม้นะไม่ใช่สะพานปูนแบบนี้หรอก เดินกงเก่งกงเก่ง ตรงแถวนี้ก็เหมือนจะเป็น อาคารไม้อะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นอาคารปูนหมดละ ตรงนั้นเป็นเขื่อนกั้นน้ำ ไปอีกหน่อยก็บางปูดูนกนางนวล นะคะ จะไปดู ในโบสถ์ข้างในกันเนาะ ถึงตรงนี้ นั่นนะ โบสถ์กลางน้ำเห็นไหม ตรงที่บนเจดีย์สีทองนั่น จะเป็น มี เขาเรียกอะไรนะมีพระบรม วิสารีริกธาตุอ่ะ ป้าเคยขึ้นไปไหว้ ทีนึงละ แต่วันนี้ดูก่อน ถ้ามีคนเยอะก็ ไม่ได้ขึ้นไป ต้องดูก่อน เพราะว่า นี้เลือกมาวันที่จะไม่มีคนนะ นู่นทะเล
ย้อนกลับทางเดิมอะไรไหนดีจริงๆนะ
ที่บางปะกง เดินไปก็เหนื่อยก็พัก เมื่อก่อนมีกระดิ่งแขวนติ้งติ้งติ้ง มีเก้าอี้ให้เรานั่งพัก ไกลนะเดินออกมาจากฝั่ง น่าจะเป็นกิโลได้ นี่เป็น วิหาร เซียน ไอ้ตึกที่เรามองเห็นไกลๆสูงๆอ่ะ เนี่ย จะขากลับเราเดินไปทางนี้ ไปชมวิวฝั่งนี้ พาไปโบสถ์ก่อน ไปบูชาดอกไม้
เชิญเลยค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียน
จ้าดอกไม้ธูปเทียนจ้ะเชิญเลยจ้ะ ตามกำลังศรัทธาจ้ะน้อยมากไม่เป็นไร ค่ะพวงมาลัยคล้องช้างด้วยเอาไหมคะพี่ มีช้างเอราวัณสองเชือกค่ะ ช้างศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เดี๋ยวไปไหว้พระกัน เดี๋ยวจะพา คุณผู้ชมนะคะ ขึ้นไป ไหว้พระ อะไรเขาเรียกอะไรฮะ สารีริกธาตุ ข้างบนนี้ ทำบุญ ปีใหม่ ไหว้พระตรงนี้ก่อน นะเราขึ้นมาถึงแล้ว ที่ประดิษฐาน พระสารีริกธาตุ นี่ก็คือวิว วัดหงษ์ทอง โดยรอบ มาทำบุญกัน เมื่อกี้ป้าก็ทำบุญไป แล้ว ไหว้พระกัน อยู่บนยอดเจดีย์ แต่ ไม่ได้ไปทางนั้นนะ ร้อน ไหว้พระเสร็จแล้ว ให้ชมวิวโดยรอบๆ เจดีย์อะไรนะ อาคารเนี่ยที่เรามองเห็น อยู่บนถนนบางนาตราดมองเข้ามาก็จะเห็น อาคารกลางน้ำ ไป ลงไปข้างล่างกันแล้วจ้ะ เสร็จแล้วละไหว้พระ กลับแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนี่ กลับทางนี้ เดินทางนี้ เพื่อที่จะไปชม มุมนี้
เด็กไหนป้า โทรศัพท์ป้า
ชมโบสถ์มุมนี้
คุยไม่ทัน
โบสถ์กลางน้ำ ตรงนี้มี เรื่องพระอภัยมณีด้วยนะ มีฤาษี โอ้ยโอ้ยบันไดขั้นสูง ป้าจะไม่ไหว มีปู่ฤาษี มีนางเงือก พระอภัยมณีเป่าปี สุดสาคร แม่ผีเสื้อสมุทร นะคะ นี้น้ำขึ้น บางวันน้ำแห้งมาวันนี้น้ำขึ้นบรรยากาศดี อันนี้คือ คอนโดเปล่า สร้างอยู่บนทะเลเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างปลูกอยู่บนทะเลนะคุณผู้ชม มุมนี้สวย นี่จ้ะ หรือว่าวันนี้นะคะ พาเที่ยวพาชมวัดหงษ์ทอง ครบทุกบรรยากาศนะคะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชม ก็พบกันใหม่กับคุณป้าขาเลาะนะคะ ก็จะพาไปเลาะไหนไปเที่ยวไหน ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ การทำคลิปต่อไป พบกันใหม่สวัสดีค่ะ ลากันไปด้วยแอปเปิล น้ำ รู้จักเปล่าต้นอะไร ลูกอะไรรู้จักเปล่า ใครรู้จักคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ไปแล้ว สวัสดีจ้า